ทีนี้ก็คือช่วงหน้าโควิดครับ ก็ คืองานที่กรุงเทพมันน้อยครับ ก็เลยว่า กลับมาอยู่บ้านครับ ช่วยพ่อ ไถนานี้กำลัง ไถสวนปลูกถั่วเขียวครับ ก็เดี๋ยว พี่บ่าวจะไปไถสวนปลูกถั่วเขียวแล้วครับ อันนี้ เดี๋ยวพี่บ่าวไปไถสวน อันนี้ พี่บ่าวเพิ่ง ไถเสร็จ รอบแรกของพี่บ่าว โอ้เหนื่อยมากเลยครับ อันนี้ พ่อก็อันนี้เป็นตาของพ่อแล้ว ไม่ใช่ตาของพี่บ่าว นี่ พ่ออยู่ไหนนุ๊ก โอ้ เดี๋ยว อันนี้
แต่ต้มกลางๆเอาไว้มือ ไปตั้งแต่ไอ้ ถ้าเราออกไปทีเดียวเพราะมัน แห้งมากเลย ตาดูปอม ผมไม่มีอะไรผมหน้า
อันนี้สวนของ
ไว้ได้แล้วไป
พี่เบานี่
ว่าไว้ได้
ก็เสร็จแล้ว วันนี้มาช่วยพ่อไถนา เนื่องจากช่วงนี้หน้าโควิดครับ กลับมาทำนาดีกว่า ไม่ต้องอยู่เมืองหลวง อยู่เมืองหลวงแล้วอยู่แต่คอนโดชีวิตลำบาก อยู่นี่ดีกว่า เหนื่อยน้อยแต่ว่า ก็พออยู่พอกิน มีทุกอย่างเนาะ นี่ เห็นไหม เนี่ย เราก็ อันนี้ตอนนี้คือต้นถั่วเขียวนะครับ มันแก่แล้ว ก็ไถกบ เดี๋ยวว่าจะปลูกอันถัดไปครับ น่าจะเป็นข้าวโพดไอ้นนเป็นข้าวโพดครับ ไป พี่บ่าวเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวพี่บ่าวกลับบ้านก่อนไถเสร็จแล้วนะ เหนื่อย ชีวิตต้องขยันขยันประหยัดอดทน ตั้งใจเรียนรู้หน้าอย่างนี้ จะไปโทษใครก็ไม่ได้ นี่เหมือนสงครามโลกครั้งที่3สงครามไวรัสครับ เหนื่อย รักษาชีวิตให้ได้ก่อนช่วงนี้ การค้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ล่ะ